สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับสาขาอุตสาหกรรมอาหารนะคะ ในหัวข้อสาขาที่ฉันรักนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับหลักสูตรที่เรียนในสาขาอุตสาหกรรมอาหารนะคะ จะเน้นการเรียนการสอนไปในทางด้านทฤษฎีควบคู่ไปกับ การเรียนปฏิบัติจริงนะคะ เพื่อให้นักศึกษานะคะได้รับความรู้และทักษะทางด้าน อุตสาหกรรมอาหารนะคะ และ เป็นผู้ประกอบการทางด้านธุรกิจอาหาร และสามารถนำไปใช้ ในการประกอบอาชีพทางด้านอุตสาหกรรมอาหารได้นะคะ ค่ะหลายคนก็ถามกันมานะคะว่าเรียนอุตสาหกรรมอาหารแล้ว จบไปแล้วสามารถทำงานอะไรได้บ้างนะคะ สำหรับงานในทางด้านภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ ก็จบไปแล้วสามารถทำงานเป็นนัก วิทยาศาสตร์อาหาร นักวิจัยหรือนักวิชาการทางด้านอาหารได้นะคะ และก็สำหรับภาคโรงงานและอุตสาหกรรมนะคะทำงานเกี่ยวกับฝ่ายต่างๆ เช่น ฝ่ายการผลิต ฝ่ายประกันคุณภาพอาหาร และฝ่าย วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารค่ะ และก็สามารถประกอบการเป็นธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองได้นะคะ และในสาขาของเราก็มีการคิดค้นหรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อสร้างรายได้ให้กับนักศึกษาในสาขา และ ให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ที่ว่าเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติค่ะ ค่ะ รวมไปถึงมีการจัดอบรมทำกิจกรรม ร่วมกับชาวบ้านและนักเรียนของโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดตรังด้วยค่ะ